สิ่งที่ช่างหลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ และผมแอบจะทำประจำให้แก่ ลูกค้าอยู่เสมอนะครับ คือ ตัวนี้ครับน็อตตัวนี้ เห็นไหมครับ มันบาน แล้วก็ ออกไม่ได้ต้องงัดขานี้ช่วยจนงอ เป็นรูปทรงอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะตอก เคาะตัวนี้ตอกออกเอาน็อตเบอร์12ใส่ก่อนนะครับตอกออกมาแล้วก็เอาไปเจีย ตรงนี้นะครับลบหัวที่มันบานออก แล้วทีนี้มันก็จะง่ายกับการ service ของเราในครั้งต่อไปนะครับ ก็เอามาฝากกันนะครับ สำหรับบางคนที่ อยากจะทำให้งานครั้งต่อไปของตัวเองสบายนะครับ หรือว่าช่างคนอื่นทำตามก็จะได้สบายด้วยนะครับ สวัสดีครับ